และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่มาร่วมกับกิจกรรมมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาตินี้นะคะ ให้น้องแนะนำตัวหน่อยละกันเนาะ
ค่ะ สบายดีพี่น้องลาซือลาลำละคร มาจากสปปลาวเด้อค่ะ
ค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ยอมรับว่าพี่น้องเอ่อที่อยู่ฝั่งไทยตลาดสี่มุมเมืองอู้หลายแห้งพี่น้องที่มื้อนี้เป็นวันแรงงานวันที่หนึ่งด้วยค่ะ
ให้อวยพรให้กับพี่ๆที่แบบ เป็นแรงงานหน่อยละกันเนาะ
ก่อนอื่นลากาขอให้พี่ๆพ่อๆแม่ๆสุขุสุขคนที่ใส่แรงงานลากาเป็นคนหนึ่งคือกันใส่แรงงานคือกัน จากพี่เลี้ยงเด็กน้อยแล้วก็มามา อ่าฝันตัวเองเป็นเอ่อด้วยตามด้วยความฝันแล้วก็มีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยทั่วโลกนะแล้วก็ใส่แรงงานคือกันฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ส้นและก็ตั้งอกตั้งใจเพราะว่าคนอยู่ทางบ้านรอท่าอยู่นะคะ ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะคะขอให้ฝากผลงานหน่อยละกันเนาะว่า เอ๊ะแฟนๆ FM เก้าสิบห้า เนี่ย จะติดตามได้ยังไงบ้าง
กาฝากน้ำในเด้อพี่น้องเอ่อแฟนคลับแฟนเพลง FM เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะคะ ฝากผลงานเพลงใหม่เอ่อกอดใจให้ลาแน่ แล้วก็อยากกอดพวกเขาทางช่อง YouTube ลาลำละคร Official นะคะ หรือว่าทุกช่องทางบ้านฮักนะคะ เป็ดน้อยค่ะ
ยังไงก็ฝากน้องด้วยกันละกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานต่อเลยละกันค่ะ